สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพาเข้าป่า แต่ว่ายายตาพ้อเห็ดอันนึงซึ่งเฮาบ่เคยเห็น มาเบิ่งพร้อมกันพี่น้องค่ะข้อยเคยเห็นผ่านตาว่าผู้ใดเก็บแต่มันก็กินได้มันกินได้ฮู้ว่ากินได้แต่มันบ่เคยเก็บมันบ่เคยเห็นมาค่ะมาเบิ่งกัน ท้องคือเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ ท้องคือเห็ดเผิ้งแต่ว่าหลังนี่ สิคล้ายๆอันน่ะเป็นขุยเป็นขุยสิคือ อิหยังก็ล่ะ คือเห็ดลม ขายาวๆ แต่เขาเจ้าก็บอกว่ากินได้ล่ะค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งข้อยสิให้เบิ่งพี่น้องค่ะ นั่นท้อง แหน่ นั่น คันแก่ อันนี้ออกก็คล้ายๆว่าคือเห็ดเผิ้งเลยค่ะ คันแก่ตัวนี้ออกเนาะ ยามกินมันก็สิได้แก่ออกดัว มึงดู มึงแหน่ คือเห็ดเผิ้งเลยพี่น้องค่ะ คือเห็ดผึ้งเลย เนาะดอกนี้เฒ่าแล้วเอาเราไว้นี่ เราก็สิได้ลอง เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจอของใหม่อีกแล้วจ้ายายตาพาทำพาเลาะ มึงเนี่ยว่าหั่นบีบดอกนี่ว่าหั่น พี่น้องเอ๋ย พ้อเห็ดเผิ้งสายพันธุ์ใหม่หรือแม่นเห็ดหยังหมู่เจ้าบอกข่อยเด้ แต่ว่าท้องคือเห็ดเผิ้งเลย แข็งปกเลยเบิ่งอันนี้คือจั่งเห็ดลมนี่ แต่ว่าเคยเบิ่งในหนังสือผ่านๆตาว่ามันกินได้เว้ยเกิดมาของก็เคยเห็นเดี่ยวเดียวหลายหลายมึงแน่มึงแน่ พุ่นพุ่นทางพุ่นก็แม่น ทางพุ่นก็แม่นค่ะพุ่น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 ตุ้งคุงติงคิง อ้าว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพาเข้าป่า แต่ว่ายายตาพ้อเห็ดอันนึงซึ่งเฮาบ่เคยเห็น มาเบิ่งพร้อมกันพี่น้องค่ะข้อย เคยเห็นผ่านตาว่าผู้ใดเก็บแต่มันก็กินได้มันกินได้ฮู้ว่ากินได้แต่มันบ่เคยเก็บมันบ่เคยเห็นมาค่ะมาเบิ่งกัน เบิ่งแน่พี่น้องค่ะสิให้เบิ่งดอกเฒ่าข้อยบีเบิ่งแล้วดอกนึงว่าหั่นข้อยคือบ่เคยเห็น เบิ่งแน่ป๊าด แม่พญาว่ามันเห็ดเผิ้งดำบ้านเฮา ท้องนี่เป็นรังผึ้ง แต่ว่าหน้านี่ คือเห็ดลมเป็นกากซาก อันนี้ก็สิเฒ่าแล้วนี่ นั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งท้องมันพี่น้องค่ะ ท้องเป็นคือเห็ดเพิงเลย เหมือนเห็ดผึ้งเลย อันนี้เฒ่าแล้ว บีได้ นี่ค่ะ แต่ว่าดอกน้อยหลายๆ เดี๋ยวคนรอฟังคำตอบอยู่ เบิ่งค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งซอยกันเด้อบาดนี้ อุ้ย อันเห็ดอัน กอเฒ่าตายหมดแล้ว ได้เห็ดลมน้อยสองดอก เบิ่งแน่ค่ะ ท้องคือเห็ดเผิ้งเนาะค่ะเนาะ ท้องคือเห็ดเผิ้ง แต่ว่าหลังนี่สิคล้ายๆอันน่ะ เป็นขุยเป็นขุยสิคือ อิหยังก็ล่ะ คือเห็ดลม ขายาวๆ แต่เขาเจ้าก็บอกว่ากินได้ล่ะค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ข้อยสิให้เบิ่งพี่น้องค่ะ นั่นท้อง แน่ นั่น คันแก่อันนี้ออกก็คล้ายๆว่า คือเห็ดเผิ้งเลยค่ะ คันแก่ตัวนี้ออกเนาะ ยามกินมันก็สิได้แก่ออกดัว เบิ่งดู เบิ่งแน่ คือเห็ดเผิ้งเลยพี่น้องค่ะ คือเห็ดผึ้งเลย เนาะ ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาเราไว้นี่ เฮาก็สิได้ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เจอของใหม่อีกแล้วจ้า ยายตาพาทำพาเลาะ เบิ่งแน่ ว่าหั่นบีบดอกนี่ ว่าหั่น นี่ เบิ่งแน่ เอา เปาะบ่นึงคืออ่อนแท้ นี่ค่ะ ท้องคือเห็ดเผิ้งเลยจ้า พี่น้องจ้า เหมือนเห็ดผึ้งเลยจ้ะ เดี๋ยว มาเอาทางพี้อีกบาดนี้เฮา ลักกะต่าน้อย บักหล่ามา มึงเนี่ย เบิ่งดอกมัน หลายหลายค่ะ เบิ่งดอกน้อย ดอกน้อยเต็มเลย ให้ข้อยเลือกกิน ข้อยก็สิเลือกกินดอกนี้แล้ว อันใหญ่มันก็สิหลวมคือเห็ดเผิ้งเนาะ อุ้ย อันนี้ดำแล้วค่ะ อันนี้ท้องดำแล้ว เดี๋ยวชันสูตรให้พี่น้องเบิ่งอีกกัน มันเป็นได นั่น ดำแล้วค่ะ ดอกน้อย ดอกน้อยสองอัน เอ้า พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ค่ะ งามหลาย นั่น ดำฮอดขาปานไก่เด้อพี่น้อง ปานไก่ดำเด้อบาดนี่ ดำถึงขาถึงเส้นจ้า เนี่ย โอ้ย ดอกนี้เป็นไง บุ้ยเบิ่งพี่น้องข้อยจะให้เบิ่งขา ฝรั่งเขาเจ้าก็บอกว่า บ่มีความแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่าบ่มีความแซ่บ เป็นเห็ดที่น่าเบื่อ <laughs> เป็นเห็ดที่น่าเบื่อเราบ่เคยกินเนาะ เราต้องลอง เราต้องลองของใหม่ เป็นเห็ดที่น่าเบื่อว่าซั่นดอกน้อย นี่ค่ะ เบิ่งขนาดดอกอ่อนๆนะคะว่ามันไม้แห้ง มันก็สิเป็นคือฝรั่งเขาเจ้าว่าแต่ใดบุ เนี่ยค่ะ หลายดอกอยู่เด้อพุ่นพุ่นพุ่นซุ้มหนึ่ง เนี่ยค่ะ เบิ่งขามันขนาดดอกอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ พอแล้วเอาดอกนี่ก็พอ เอาไปซิมเบิ่งซื่อๆค่ะ เอาไปชิมดูเฉยๆ เดี๋ยวสิมาบอกสิมารายงานว่ารสชาติเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นตาแห้งๆเว้าๆโวโวโซโซไปจักสิว่าแนวใดมันเป็นแห้งๆเป็นซ่าๆแม่พี่น้องค่ะโอ้ข้อยสะออนเห็ดข่า เห็ดข่าเฒ่าตายหมด ว้าย เดี๋ยวข้อยสิให้เบิ่ง 3-4 ดอกนี้แต่จะไม่เอา นี่นะนี่นะนี่นะค่ะงามเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย ขึ้นยังบ่หลายค่ะ นี่คือเห็ดแต่ดำเรากำลังขึ้นค่ะ พี่น้องค่ะ ฝั่งนั้นบ่คันได้ขึ้นฝนของก็ตก ฝั่งนั้นยังไม่ขึ้นฝนเพิ่งตกจ้า นี่ค่ะ โอ้ย ถืกฝน ก็เลยสิปุปิ กำลังดอกน้อยหลายค่ะ ดอกน้อยหลายหลาย ดอกน้อยกำลังตะเบาะตะแบะขึ้นพี่น้องค่ะ โอ้ ยายตาสิบ่ฟ้าวย่าง เดี๋ยวมันสิเหยียบ บ่แม่นหยังดิ ดอกน้อยขึ้นหลายหลาย เดี๋ยว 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 อุ้ย สวยๆ เลยจ้ะ โอ้ย เอา ได้บ่เนาะ ดอกนี้คือหมุนอยู่ใต้แท้ โอ้ย เน่าแล้ว บ่ได้ค่ะ ได้ดอกเดียว มันต้องมีหมู่ หมู่มันเคยขึ้นหลายค่ะ หาหมู่มัน บอกแล้วค่ะ ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้คือบ่ ของมันกินแล้ว ปล่อยให้มันกินไปซะ แมงก็เลย อันนี้ขาก็บ่ได้แล้วเนี่ย สามดอกก็สิพอซุปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหนังไก่เฮา เห็ดหนังไก่ ยายตาบ่ได้ไปหากินไกลบ้านเด้อค่ะเด้อ อยู่แถวแถวบ้านจ้า เอ้ย อันเฮาจ่งไว้ โอ้ย แม่ลูกข่อย อันนี้เน่าแล้ว อันเฮาจ่งไว้เนาะค่ะเนาะ สองอันนึงน้อยอยู่ บ่เอา อุ้ย เห็ดข่าไหมพี่น้องขา เบิ่งเนี่ย คันแม่นบ้านเฮาผู้เฒ่าคือสิมัก เนี่ย เต็มอยู่ค่ะ เต็มเลยจ้า ยายตามาเจาะเบิ่งเห็ดแตดำจ้ะ นะพี่น้องค่ะ เป็นตับ เป็นตับ เป็นแผงอยู่ค่ะ ว้าย เบิ่ง เอ้ย เบิ่ง เบิ่งไง เบิ่งไง แม่นหมดค่ะ เนี่ย เป็นแผง เป็นแผงอยู่ เฒ่าหมดละ เฒ่าหมดแล้ว นี่ค่ะ เฮาพ้อไว้ก็อาภาเนาะค่ะเนาะ เจอกับอาภา ใหญ่แล้วค่ะ พอเก็บแล้ว โอ้เนี่ย เบิ่งขาพี่น้องค่ะ ขา ขา ลืมเปิดแฟลชอีกแล้ว อากาศอึมครึม อึมครึมค่ะ ยายตาหากินใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปไกลค่ะ ยายตาเจอขุมทรัพย์ ปกติก็มีภูให้ไปอยู่ดอก แถวบ้านมีสองภูที่เขาพ้อไว้นี่แหละค่ะ ภูหนึ่งยายตาเก็บมา 12 ปีแล้ว แต่อีกภูหนึ่งคุณนุ้ยพาไปปีกาย เอ้า มีหยังมาเหยียบมุ่นเอเล่อยู่ห่าบัดนี้พวกนี้ บ่ค่อยกับอาภาละสองคน นี่ค่ะ ขาเหลียงๆ ขาเหลียงเหลียง ป่านี่ขึ้นเห็ดก่อละ โอ้ย เห็ดก่อพะนะ เว้าผิด ว่าสิว่าเห็ดอันไข่ เห็ดก่อ โอ้ แม่ลูกเนี่ย นี่ค่ะ เห็ดขอนสนก็มีแต่แก่แล้ว แก่แล้วค่ะ ขอนสน มาพ้อเห็ด เห็ดล่ม เดี๋ยวเอาไปศึกษาก่อน แม่นบ่ เผื่อมันไม่ใช่เนาะค่ะเนาะ แต่เบิ่งทรงก็คือค่ะ เบิ่งทรงก็คืออยู่ พี่น้องค่ะ เร็วค้อนกายบักม่วงคืออาภาว่า เบิ่งแหน่ เสือมาเบิ่ง ป่าตะของ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วค่ะ โอ้ย อ่อนเลย ฟังเสียงเด้อค่ะเด้อ ปีหน้าไม่ให้พลาด เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ มีแต่ก่อใหญ่ๆ เบิ่งแหน่ เดี๋ยว ปีนี้เฮาสำรวจ เฮาของก็เก็บปีแรกเนาะ ปีนี้เฮาสำรวจเบิ่งก่อน ปีหน้าไม่ให้พลาดจ้ะ โอ้ย เฒ่าแล้ว เอาดอกนี้ ได้หลายดอกแล้วเด้อพี่น้องค่ะ หลายดอกแล้ว โอ้ย พี่ซุ่มหนึ่ง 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 โอ้ ตาย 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 หลุดมือ หลุดมือ อาภามักคัก นางสุบ เนี่ย บ่เปิดกล้องเว้าแงบแงบถอนอยู่ผู้เดียว ได้สองดอกแล้ว ดูก่อนว่ามันจะมีเพื่อนอีกไหม พี่น้องค่ะ มึงเนี่ย เห็ดกอ เห็ดเปลี่ยนสีเด้อค่ะเด้อ ไม่ใช่เห็ดแม่ไก่เด้อค่ะเด้อ อันน่ะ คลิปแรกๆ ที่ยายตาพาเก็บนั่น ยายตาเว้าผิดค่ะ เห็ดกอ เห็ดเปลี่ยนสี คุณทยาถามคุณทยาเรียบร้อยแล้วค่ะ คันเห็ดแม่ไก่ มันสิเป็นดอกน้อยๆ คือจั่งยายตาเอาลงภาพชุมชนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเห็ดกอ เห็ดเปลี่ยนสี เฒ่าแล้วค่ะ คันขึ้นอาทิตย์แรกดอกน้อยๆ นั่นอ่อนดีอยู่ ผัดกะเพราแซ่บ อันนี้เฒ่าแล้วกินไม่ได้แล้วจ้า เบิ่งแหน่ค่ะ พี่น้องค่ะ เห็ดเฮาได้มื้อนี้ เห็ดแต่ดำก็ได้ย่อมหนึ่ง เห็ดดำน้อยก็ได้ย่อมหนึ่ง เห็ดหน้าแลได้ป่นหนึ่ง เห็ดลมได้สองดอก นี่แหละ ฮอดยามแล้งมาก็คือบ้านเฮานี่แหละพี่น้องค่ะ คันแล้งมาก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะ อะเตาะแอะแตะ ทีละอันละหน่อยๆ อันละนิดอันละหน่อยค่ะ มาเจาะมาหาย่างเบิ่งกันนะ มันบ่มีแล้วค่ะ เดี๋ยวพุ้นละ สิได้ไปเก็บเห็ดดำป่าใหม่พุ้นละพี่น้องค่ะ ใช่ละค่ะ พี่น้องค่ะ สิพากลับแล้วค่ะ โชคดีมีเงินใช้รวยๆ สุขคนเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ เห็ดเผิ้งดำนี่ ผู้ใดเคยกินเห็ดอันใดแซ่บก็แนะนำมาค่ะ ยายตาสิลวกใส่ตู้เย็นไว้ ได้คำแนะนำจั่งสิเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเฮ็ดกินเด้อ สิไปศึกษาเบิ่งนำ สิไปอ่านเบิ่งวิธีเฮ็ดกินเฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ซั่นล่ะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ พี่น้องผู้เข้ามาใหม่ ผู้เข้ามาเก่าก็เลยขอบคุณหลายๆ สำหรับกำลังใจสู่คู่สู่คนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า โชคดีมีเงินใช้รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ